ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา
2567
โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปีพุทธศักราช 2515 ตั้งอยู่เลขที่ 37 หมู่ 4 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 12 ห้องเรียน ปัจจุบันมีครูและบุคลากรของสถานศึกษาจำนวน 21 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 16 คน อัตราจ้าง 2 คน บุคลากรทางการศึกษา 3 คน มีนักเรียนจำนวน 239 คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยนางสาวเบญจวรรณ โพธิเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง สภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง เป็นชุมชนเกษตรกรรมกึ่งอุตสาหกรรม มีโรงงานอุตสาหกรรมในบริเวณโดยรอบใกล้เคียงโรงเรียน อาชีพหลักของชุมชน คือ ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม รับจ้างทั่วไป เกษตรกรรม และค้าขาย นักเรียนบางส่วนย้ายถิ่นฐานมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง จากการรายงานการออกเยี่ยมบ้าน พบว่าผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งไม่มีเวลาให้กับนักเรียนเท่าที่ควร ส่งผลให้นักเรียนให้ความสนใจกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการชักนำไปสู่การยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุงจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ และหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดให้แก่นักเรียนเป็นประจำอยู่เสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สรุปผลการดำเนินโครงการ โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง ได้สรุปผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการเรียนจะปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียน การบ้าน การส่งงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รวมไปถึงทรัพย์สินภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุม คอยดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง ฝ่ายกิจกรรม ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ และวัฒนธรรม เพื่อให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยไม่ไปมั่วสุม หรือมีพฤติกรรมเสี่ยง โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 4 ต้อง 2 ไม่ สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จำนวน 6 ห้อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนแกนนำแต่ละฝ่าย ปฏิบัติหน้าที่ตามภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายงาน มีการบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ การจัดทำโครงงานเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด และแต่ละห้องเรียนมีการจัดมุม หรือป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด มีบอร์ดทำเนียบห้องเรียนสีขาว แต่ละเดือนมีการประเมินตามเกณฑ์การประเมินห้องเรียนสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น และมีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง ได้มีการดำเนินงานตาม 7 มาตรการ เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่สำคัญ เพื่อสนับสนุนให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จ ดังนี้ 1. กำหนดนโยบาย ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. จัดสภาพแวดล้อมในบริเวณต่างๆของโรงเรียนให้มีความเหมาะสมแก่นักเรียน 4. สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนได้รู้และตระหนักถึงโทษของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. สภานักเรียนและแกนนำห้องเรียนสีขาว มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ด้านการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. โรงเรียนมีกระบวนการคัดกรองป้องกันและติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียน และดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้ความรู้ถึงวิธีการหลีกเลี่ยง และวิธีการเอาตัวรอด รวมทั้งมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง 7. โรงเรียนมีการร่วมมือในการจัดกิจกรรมด้านสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาคอยสนับสนุน และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ เช่น สถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต เทศบาลตำบลบ้านใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่ เป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และสรุปผลการคัดกรองทุกชั้นเรียน และรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส ทั้งสองภาคเรียน ครบ 100% มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการการดำเนินงานด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสพยาเสพติดและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหา พฤติกรรมนักเรียน ประสาน ตรวจสอบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุง เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด 100% มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุงดำเนินการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ ตู้เสมารักษ์ออนไลน์ และเพจชุมนุมเสมารักษ์ขจรทรัพย์อำรุง เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน เพื่อนำปัญหาไปจัดการแก้ไขต่อไป มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนขจรทรัพย์อำรุงได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และมาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา